สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ เมื่อนี้พาแม่หนิงมากินผลไม้ บัวลอยนะคะ บัวลอยเผือก
มาค่ะ
มาเด้อค่ะพี่น้องอะอย่างอีหยังอันนี้แม่
อันนี้มันนั่น สาคูเผือกคือกัน
มาค่ะพี่น้องจ้า
กินเผ็ดมาแล้ว พักกันกินหวาน
แซ่บพี่น้อง
น้องกวางว่าคันบ่ได้กินร้านนี้มาบ่ฮอดลาดบัวหลวง แซ่บอีหลี
บัวลอยเผือก
มาเด้อจ้ะ บ่เป็นตาอยู่นำกันโดน
อ้วน
เพิ่มน้ำหนักพี่น้องค่ะ กวางเพิ่นก็ซ้ำบ่กินหลาย
มาค่ะพี่น้องสู้ผู้สู้คน ผู้เก่าผู้ใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องกวางในเด้อจ้ะพี่น้อง <coughs> ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ยายหนิงพาชิมนะคะ กบเมืองศรี channel นะคะ ฝากเป็นกำลังใจ3ช่องในเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้แน่จ้า
หอมแซ่บเนาะน้องกวางเนาะ พี่น้องมึง
อ้วนย้อน <laughs> อ้วนย้อน
นี่ล่ะนิ่งเป็นหลับขยับเป็นกิน
ถามพ่อกบว่าพ่อกบกินบ่พ่อกบบอกว่าไปบ่ไหวแล้ว
มันแซ่บ ถุงหนึ่งกับบ่แพงมันบ่
บ่แพงดอก10 บาทพี่น้อง ท่านซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้มันสิบ่แซ่บนะ
ลองกินเลย
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าก่อน มันแม่นซ้อนอีดีเด้อ ซ้อนอีเหรียญ สดแล้วก็เหี่ยปากพี่น้อง ผู้เฒ่าว่าทันสมัยเนาะ
แซ่บบอแซ่บบอ
ยกโปะ หอมกะทิคือจั่งเพิ่นขูดบักพร้าวบ้านเฮานี่แหม แล้วก็หอม กลิ่นเผือก รสชาติหวานหอมมันพี่น้องครบรสเลย ปกติถ้าราคานี้นะคะ มันสิบ่เข้มข้นขนาดนี้แต่ว่าน้องกวางว่าเจ้านี่เด็ดอีหลี ได้ เอามานี่ก่อนเด้อก่อนนะ มาทางนี้
10 บาทซื้อเผือกก็บ่ได้แล้ว
อันนี้สิเป็น ข้าวเหนียวถั่วดำเผือกเพื่อน น้ำนี่เทใส่
<laughs>
ไปเลยพี่น้องจ๋า ตายบ่ตายย้อนหยังดอกว่ายายหนิงคิดว่า ตายย้อนโรคกินหลาย จนบ่เซาศกเซาปาด คันมีหมู่กินมันก็แซ่บเนาะพี่น้อง ล้อมแล้มล้อมแล้มก็กินได้ส่ำนั้นล่ะ ต้อนรับอบอุ่น อยู่นำลูกนำเต้าก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย ไปก็สิคิดฮอดกัน
มาเฮ็ดแหน่คิดนำแหมพี่น้อง
โดนอยู่ดอกสิได้มาหากันมาเนี่ย น้องกวางมันก็สิเฮ็ดงาน กบเมืองศรีก็ จักสิว่างยามใด
บ่ว่างก็สิไปหา
ทำมาหากินต่อไป อันบ่ว่าไปหาเอา ไปต้องตรงเสาร์อาทิตย์ แซ่บ
โอ้ยพี่น้อง ต่อ
หมากไหม้เตี้ย ใครเนี่ย เฮ็ดเส้นเจ้าของ ลาบเนื้อ รับชมได้ที่ช่องยายหนิงนะคะ แซ่บแซ่บ แต่ว่าเผ็ดเผ็ด แต่เลือดตวนแต่น้องกวางพี่น้องเอ้ยทั้งกินทั้งให้ ยายหนิงจะมันวางยาลูกครับ
ไปดูได้ที่ช่องยายหนิงพาชิม
บ่แม่นวางยาแต่ลูกแม่ก็สิตายคือกัน
<laughs>
กินแซ่บแล้วบัดนี้มันสิเริ่มอาการแล้วมันเผ็ดแฮงมันจะแสบเนาะน้องกวางเนาะ
แม่นค่ะ
พริกกระปุกน้อยๆเอาเจาะพี่น้องสิเห็นวิธีทำอยู่ดอกเนาะเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดู
<laughs>
แทนที่สิเอาซ้อนเด้จ้ะตักใส่แม่นบ่ เห็นกระปุกเล็กๆนะคะยายหนิงก็เทปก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  แบบว่า เทใส่เลยนะพี่น้องบ่ได้กะเกณฑ์ เห็นกระปุกน้อยก็ว้ายน้อยแน่นไหนเนาะ เผ็ด แบบใดคือนางเฮ็ด
ยังบ่เซา <laughs> ยังบ่เซาเผ็ดพี่น้อง
แบบใด
ฮะ
แบบใด
แต่ว่าไปอีก4 นาที
กินไปนี่ละ
กินน้ำมวยแล้วอิ่ม
ให้มันเซาเผ็ด ลิ้นนี่ชา ขากรรไกรว่ามันสิค้าง <laughs> เกียบได้แก่กันไปโรงพยาบาล พี่น้อง แต่ว่าคนที่กินได้อีหลีเนี่ย ซ้ำยายหนิงนี่เพิ่นก็สิว่าถือว่าไม่เผ็ด กินได้กินอีหลีเด้อ มัน แซ่บแซ่บ
มื้อเช้าตื่นแต่เช้าไปสุพรรณกันจ้ะพี่น้อง
ไปใจก่อน
ไปสุพรรณอำเภอศรีประจัน
สุพรรณบุรี
ประจำ
จังหวัดสุพรรณบุรี
เราจะไปหาใคร
ไปหาเจดา บายสุพรรณบุรี ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อนในเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เบิ่งกันไปพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ
สู้ต่อไปทุกคน
กบเมืองศรี channel ยายหนิงพาชิม กวางลูกอีสาน channel พี่น้องจ้า
คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ถุง10 บาทพี่น้องจ๋า
สาลี่พี่น้อง สาลี่
ลูกใหญ่คักใหญ่นะ ปอกกระเต็มตัว ผู้นี้เป็นผู้ปอก แผนกกินก็กินคักกินแน่แล้วก็แอแล้วแน่พี่น้องเอ
กิน้แล้วก็นอนอยู่นำกันพี่น้อง
ย ตู้เย็นตู้บักใหญ่
นี่จ้ะอันนี้เงาะ บ่มีตารจนาแม่นบ่
แม่น
รจนาก็สวยๆนั่งอยู่แล้วนี่ล่ะ
รจนาบ่มามื้อนี้พี่เงาะมาอยู่
แอปเปิลพ่อกบกับแม่นิ้งซื้อมาจากตลาดพี่น้อง ตักต่อ
กินปะ
ป๊าดพากันซัดสามถ้วยเรียบเลยว่ะ
ยายหนิง2น้องกวาง1นะคะ
เสือ เสือหิวอ่ะ
มันนั่น
มันเผ็ด
เผ็ด เผ็ดนี่อันดับหนึ่งหิวเนี่ยก็บ่ปานใดดอกพี่น้อง กินเพื่อว่า ลดความเผ็ด เมนูพี่น้องหลายผู้หลายคนก็สิมักอยู่เนาะแต่ผู้ลางคนก็สิว่า อ้วน อ้วนตุ้ย
เอ้ยอย่าเว้าจั่งซั้น
ก็ว่าอยากกิน เอาบ่มีไผอ้วนเด้เนี่ยอยู่ในนี่
บ่มีค่ะ
มีแต่คนน่ารักน่ารัก
บ่มีจ้ะพี่น้อง
หุ่นอุปุอิปิเฉยๆ
คันเสื้อน้อยก็ใส่บ่ได้
เสียมันหน่อยซื่อๆบ่ได้เกี่ยวกันกับอ้วนบ่อ้วน
เสื้อมันน้อยซื่อๆกางเกงมันน้อยซื่อๆ
ครับ ถ้ากินได้กินแซ่บกินโลด
แม่นค่ะ บ่มีหยัง
ครับ เบิ่งแล้วก็
งามบ่พี่น้องนี่อยากอวดพี่น้อง สิโยนใส่รถให้แม่หนิงกลับมาบ้านอีกคือเก่า
<laughs>
เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอาละพี่ละน้องซั่นตั่วอิ่มแล้ว
เอาสิอวยแล้วแม่นบ่
ครับ
อวยอะจ้ะ
โอ้
อิ่มแล้วก็
ไปซั่น
ลาพี่น้องซั่นตั่ว
ไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋านะคะ มากดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกวางลูกอีสาน channel นะคะยายหนิงพาชิมนะคะ กบเมืองศรี channel ฝาก 3ช่องนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า
ครับผม
สามช่อง
ครับ
ฮักคู่คนจ้าพี่น้องนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ